คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
ปูไหวอีหยังกับปู
ฮะปู
ไหวอัน
ภูขาวบ่
ปูขาวปูขาว
ดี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  แจ็คถูกแจ็คอันปู
เก้าอัน
เทียนมันบ่ปู
เทียนสองอัน นั่นเทียนตั้งทั้งๆก็ได้ ตั้งใส่ก็ได้ตั้งไว้รถ ปักไว้รถ ถ้าเทีย ไปพุ่นถ้าเทียเพิ่นนำไปบวกกันเลย
เนาะปูเนาะสามหกเก้า มาสิกัน
ว่างวดนี้ว่าสิถือสามตัวจริงๆว่าเจ้านางล่ำมาล่ำว่าซั่น
โอ้ย
ตัดไปออกเรียกหมุนหมุนเสือเยโอ้ย
ตัวเด็ดๆไปออกทั้งหน้า
เนี่ยออกออกก้อนหมูซะแม่เรียกหมุนนั่นโอ
ไปก่อนหมู่เลยติ้
ย ผู้เฒ่าว่า ถือบ่ว่าซั่น ออกตรงๆเลยห้าเก้าหนึ่งว่าซั่น เว้ย ออกจังได๋ล่ะผู้ห้าเก้าหนึ่งออกเลขหน้าโอ้ยซื้อทั้งหลังบ่ออกแล้วเลขบ่ถือแล้วเลขหน้ากันเด้อ
ปูขาวนะปูเนาะ
ผู้ขาว
เปิดทางให้ได้เด้อปูเอ้ย ให้ได้สามตัวให้ปูได้สั่งศาลาให้มันแล้วเนาะ
แม่น
ฟังข้างนอกนี่เดียว
เปิด ทางให้ในปีใหม่ละปูปูขาว แม่ธรณีค่ะ
บอกเพิ่นแหน่มาตั้งแต่ไสมาแต่ไส
ค่ะ
อืม
น้ำเชีย
เพิ่นรู้จักดอก
channel กับเก่ามาเชียร์ channel นี่ละปูที่เคยมาขอเลขน้ำปูลึกลับอยู่นี่ละค่ะ งวดนี้ขอสามตัวเด้อปู <laughs> ศาลาให้มันได้แล้วค่ะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้ถือกนำ เพิ่นก็สิร่วมทำบุญนำเนาะปู่เนาะ ถูกไปใส่แล้วเนาะปู่
นี่ครับ
เดี๋ยวเสียบทั้งใต้ๆก็ได้ครับ นั่นห้อยหมองปูเสียบเลย
ให้พ่อทั้งเทื่อปันจับใส่พุ่นดิ
โอ
เลขสิออก
้
แต่ว่า คันซื้อตัวตรงหนักเพิ่นไปออกตัวกลับ
ป้าบัน
เฮ้ยกันคนนี้นี่เห็นอยู่อยู่ว่านี่
ค่ะ
อยู่บ้านนั้นบ้านนี้
เออคนอยู่บ้านนั่นก็นี่สวย
เอาค่ะพอเพิ่นกับปูพาไปเบิ่งอันแม่ลูกอ่อนนั่นบ่ปู
แม่ลูกอ่อนละ
เดี๋ยวกันเด้อครับพี่น้อง
อืม เขาในป่าเลยค่ะท่านผู้ชม
โตลาบมันคู่เลย
อันดุกดิกกะคักคัก
โอ้ยมันบ่ได้ปวดมันปวด
โอ้ปู่ เอาพ่อเป็นหยังคือว่าแม่ลูกอ่อนพ่อ
มีผมก็ต้อง ยากอยู่นะ
เป็นหยังคือว่าแม่ลูกอ่อนอยู่นี่
ที่แม่ที่เพิ่นมีลูก มีลูกน้อยผู้หนึงมาสั่นหลวงพ่อว่า
โอ้
เอาหมวดมาจะประทุมมาเมื่อนั้นเพิ่นมาถอดถวายเอามาถวายพระ
โอ้คนคิงลูก
ที่หมวดผู้นี้เพิ่นเห็นผู้นี้
ค่ะ
หมวดลูกหลานเพิ่น
มาแต่ปทุมบ่พ่อ
เอ้ยอย่าเข้ามาพวกผมมาทำบุญมาสั่น
บ่ซุ่มมันซุ่มเขามาถวายพระพุทธรูปเด้
หน่อยมาจะประทุม พระพุทธรูปหมวดระดับ
ค่ะ
อืม เพิ่นเห็นเพิ่นเห็น เพิ่นเห็นไอ้แม่ชี
เห็นแต่ว่านั่น
ตัวเลย
เห็นตัวเลย
เพิ่นมาถามว่าเอาปู
อันเด็กน้อยเป็นผู้เห็นบัดแม่ก็เลยเห็นน้ำ
มีอัน
ยังมาเว้นเนี่ยบ่
ย่ำคำ
มีแม่มีแม่ขาวอยู่บ่บ่มีนะซั่นดอก
เมื่อนั้น
ค่ะ
เอ้าบ่มีจังได๋
เมื่อนั้นพากันมาเลี้ยงเพิ่นอยู่พี่
หนูเห็นอยู่ว่าซั่นย่างอยู่เราขุดปูนบ่มีดอก
เพิ่นมาหอดแล้วก็พากันต้อนรับอยู่พี่
อยู่นี่บ่มีแม่ขาวดอกซั่นดอก
ต้อนรับแล้วแล้วก็ บ้านนี้เพิ่นพากันไปของน้ำกับลูกเออน้อยเพิ่น
ค่ะ
ลูกน้อยว่าเขาอยากเข้ามาผมมาทำบุญมา
โอ้เพิ่นเห็นติปู่พ่อ
เห็นอันลูกเห็นก่อน
เอาพ่อผู้ใดมานอนหม้องนี้ฮะนี่
ปูนี่ละ
เพิ่น
โอ้ปู่มานอน
ไม่ลงมี
ปู่ก็เป็นจังซี่
เป็นเออเป็นคือหมอปลาใช่ป่ะนี่
หยุดเลยแม่ปู่
เอ้
ขึ้นเอิกห้องเอิกเอิกเลย
เออเลยหมอปลาเลยป่ะนี่
หมอปลา
หูหลูบดิปู่
อ๋ออ๋อ
แห้งนี่ดิ
หูหลูบหลอกห้องเอิกเลยปู่มาหันนี่ขึ้นเอิกเลย
สัญญาณบ่ดีแล้ว
อ้าวโอ้มึงมาน้ำมูตัวนี่เป็นวันแห้ง
นั่งลงบักลาขันวางสัน
จังไรมันก็หอนกันตัว
นี่ไม่ออกกันมาอยู่มัน
ดูไปไปท้ายเอาทั้งนั้น
เอาปูท่านใดเอา
นั่นแหละกก
ตกคุณบ่
ขออนุญาตเด้อแม่เอ้ย แม่แม่สิติปู่
เป็น เพิ่นก็ใส่ชุดขาวๆธรรมดานี่ล่ะ
อ๋อ
นี่ล่ะลูกลูกแล้วเอาไว้นี้
ค่ะ
แล้วนั่งอยู่นี้
อืม
บัดนี้ปู่เลยมาก็เอ้า คือเอาอันปล่อยให้ลูกให้แต่ละวันเพราะว่ามันมีผ้านี่พร้อมเด้
ค่ะ
เพราะว่าปู่อันย่ำปู่อันมานั่งบ่ ปู่มานั่งก็เอากดลง
ปาดปู
มื้อแลงก็จะไม่อยู่มื้อแลงมันจะวันศีลเด้ มากูมื้อ
ปาดค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นนั่น มานั่งเอาอีหลีเด้อค่ะนี่ปู่ลึกลับค่ะ
อืม มานั่งเอานะ
อืมน้ำเชี่ยก็บ่อยากถ่ายให้เห็นเด้อค่ะมัน เห็นส่ำนั้นก็พอเนาะปู่
<laughs> ตายรถนี่ก็ตายรถ
ค่ะ ค่ะ
คันว่าแม่นมือออกบ่เห็นน้ำหมูจะเกิดดอก คันมือออกเห็นหมด มือออกมันก็ได้ย่างมาเบิ่งกัน
โอ้ปู่มาถางป่าออกหมดเลยบ่ปู่เนี่ย
แต่ผมเข้ามานี่ผมทันได้มาอีกเทื่อได้นี่
เอาพ่ออันปู่เพิ่นเฮ็ดกฎอยู่พร้อมพุ่นน่ะ
เพิ่นเฮ็ดอยู่จังซี่ นั่งร้านมาเฮ็ดเลย
พุ่นน่ะ
เพิ่นมานั่งภาวนาของ
แม่นเพิ่นมานั่งอีหลีตัวนี้แม่
ว่างหันได้ซื้อนั่งร้านพร้อมเด้ซื้อนั่งร้านแปดเก้าตัว
สิพามาเบิ่ง บักบกตัวนี้ปู่ บักบกไหมค่ะท่านผู้ชม
เจ้าเบิ่งนี่
หืม
โอ้หาว่าหมองไง
พี่น้อง
ขอให้เด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
เมื่อวานเห็นเลขสี่กับเลขสามอะไรอยู่
ให้เห็นนะเถิน ปู่เห็นสี่กับสามบ่
อ่า มันชุดดำๆมันจะใส่
เดี๋ยวเบิ่งในกล่องก่อน
ลงในกล่อง
เนาะ
งวด งวดเมื่อกี้นี่นะล่ะซุ่มไม่ออกก็เจ้ามัน เอาอยู่นี่นะ คุณน่ะว่าโอ้ยหาแปดคุณน่ะว่าโอ้ยหกแปดก็กัก นี่ทายอยู่
มันเอียงเท่านี้ไปครับคือเลขเก่าแต่ นี่เลขเจ็ดนี่ไหมหัวนี่ไหม
ข่อยก็ว่าเจ็ดอยู่
กล้าครับเบิ่งเอา
ฮะ
เชื่อเบิ่งเอา
มองนี่คือหก
ปู่เห็นหยังก็ว่าหั่น
สี่กับสาม
ปู่เห็นสี่กับสาม เข้าโกปู่หมด <laughs>
เขาเลขคำนวณด้วยเบิ่งอยู่นี่ เลขตำมั่ว
แต่ว่าเห็น
คือสามเก่าเนี่ยครับผม
อ่า
เห็นเจ็ด
คือยังสามศูนย์หรือสามเก่านี่ตัวนี้
ก็ได้เบิ่งดีๆ
เดี๋ยวได้ครับเด้อ ตรงนี้ดีพี่น้อง
ให้เอฟซี
เดี๋ยวจะ
เพิ่นให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ให้พี่น้องเห็นน้ำเดิน
อ่าให้พี่น้องเพิ่นเห็นนำ
โอ้ยเลขสามมังเกิงเลยถามมาเบิ่ง
เด้อเด้อ ขอในเถิน
มันขึ้นอยู่ละ เว้นบ่ค่อยมา
เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง ผู้ลึกลับสี่จุดให้เบิ่งมองนี้เด้อครับผม แอดมินก็มาเชียร์แล้วเบิ่งไปคือจังมีสามอยู่นี่ครับ
นี่ข่อยคือเห็นหา พี่น้องเห็นตัวใดค่ะท่านผู้ชม เอา กล่อง
คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เด้อครับผม
ค่ะ ฮั่งค่ะผู้เพิ่นดวงดีเนาะปีใหม่แล้วเนาะ
ครับ
บอกพี่น้องนี่เด้อบอกน้ำเชียร์น้ำเนี่ยค่ะท่านผู้ชม คือเห็นหาแท้ ปาดปูมาเฮ็ดเป็นเป็น ใส่ดู
เบิ่งทายเบิ่งดีๆเด้อ ตั้งแต่ก็เป็น เครื่องหาเจ็ดตัวเก่าอยู่แต่ว่าเบิ่งก็เป็นสามอยู่
ข่อยเห็นแต่เจ็ดแม่
เบิ่งดีๆ
มันเชี่ยเห็นแต่เจ็ดค่ะท่านผู้ชมเจ็ด
โอ้มองนี่ชัดเลยนี่ อันนี้มองนี้อีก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 มุมหนึ่งนะครับผมนี่คือกกโพเด้อครับผม ปูกับกกโพ
ตัวนี้แห้งตัวนี้แห้งสัตว์คักตัวนี่
นั่น
เลข
ไปเบิ่งทางนี้กันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับพี่น้อง อันนี้ก็สามอีกแล้วครับผม สามสองเจ็ดสองนะครับ
ปาดปูเพิ่นนั่งเอาอีหลีค่ะ บกบกหลายหลาย แม่ เข้ามาแม่ใกล้สิฮอดหม่องปู่แม่เอิกเอิกแม่นี่แม่ เอิกเอิก
แล้วแล้ว
หืม
หูหลูบขึ้นทั้งหลังเลยแม่พ่อ
สามกับหยังเอา จักแล้ว
มื้อแลงนี่ขึ้นวันพระปู่สิมานั่งกดผงปู่อีกค่ะท่านผู้ชม
สามหกมันก็ออกตัวเลย เออไทย เอฟ ซี มันเบิ่งกันเลย
เนาะปู่เนาะ
เออไทยด้วยเจ็ดเนาะ
ปู่เพิ่นว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เบิ่งหม่องอยู่ปู่เด้อค่ะ
ใส่ปูเห็นที่ใส่อีก
ปู่บอกว่าถ่ายกดให้พี่น้องเบิ่งแหน่
มงพูน
แต่ว่าอันนี้การเฮ็ดว่าคือเจ็ด ตัวเดียว
นี่ครับพี่น้อง ปูถึงมานั่ง
มื้อแลงนี่ล่ะ
ยำขึ้น เอานี่เอาตัวข้างลาไปให้พี่น้องแล้วกับผม
ยังบ่ได้สิฮะ
ปูสินั่งย่ำขึ้นแล้วกับผม กบไหมนี่
ปู่เห็นหยังค่ะปู่เนี่ย
ว่ามันสามเจ็ดให้สามเก้านี่แหละอยู่ประมาณนั้นแหละ งำว่าสามหกว่าซั่น <laughs>
ปัวกะลาจัง
ทั้งไตไตเห็นบ่ <coughs> เนี่ยไปยังจะเห็น
ใส่ปู่สิให้เบิ่งแหน่ค่ะ
ปวกกินมันไม่เป็นเนาะ ตัวเป็นเป็นก็กิน
กินตัวมันขึ้นกลับ
ว่า
ต้นเป็น
ปู่เห็นสามหยัง
ว่ามันสามเก้าหรือสามเจ็ดนี่แหละอยู่ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเลขสามมันเห็นชัดอยู่แต่ว่าหัน ตัวนึงมันสิบ่เห็นบ่ค่อยชัด
เหี้ยเถ่าเห็นก็คักเลย
ใส่ข่อย
นี่สามเจ็ด
คือว่าเห็นนำหมู่
นี่นี่เบิ้งตัวหนึ่งนะเบิ้งตัวนี้แล้วก็เบิ้งตัวนี้เด้อนี่ตรงนี้เด้อ
อ่าเบิ่งเบิ่งนำกันนี่ล่ะ
เบิ้งตรงนั้นตรงกลางเลยก็ได้
อืม
นี่ดิ
มองเจ้าซี่ว่างหันนี่ข่อยเห็น
ให้
ลอก
หา
ให้เอฟซีเพิ่นเบิ่ง
คนบ่ใครกินเนาะ
จะจี้เออจะจี้เพิ่นเบิ่ง
เอาก็ได้
มีหลาย
ไปเบิ่งมันจะคือเหล็ก
แต่ว่ามันเทื่อมันก็เข้าไปอั่นเลาะทะลา
มันก็แล้วแต่
มันไปกัดปาก
ตาไปตามันนะ
แล่นจังค่อยบ่ย้าน
หาดิปู่
แล่นนี่มองไหนมันสิออกไปมันออกไปหากิน ไกลบ่ได้อยู่ดี
อยู่หันกันเขาว่าขามันนี่โอ้ยแล่น
งวดก่อน
กินไข่เขา
แล่นนี่มันแค่เออมันกินไข่นี่
งวดเมื่อกี้นี่
เด็กเด็กอย่าออกไปลูก
ไปพุ่น
มันจะแล่นนะไข่เขาขามัน
โอ้เบิ่งนี่ด้วยเจ้าเบิ่งนี่เถอะ
อืม
พอกันเถอะ
ก็ถึงมากินสัตว์ป่านั่นเลย
นั่นถึงก็เห็นแล้วเออนั่นเห็นแล้วชัดเลยเจ้า
เขาเขาอยู่ในบ้านเฉยแล้ว
เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม
อืม สามเจ็ดนี่เลขเจ็ดเลขสาม
มีลงสีหม่องใดแตกบึ้มๆอยู่พุ่น
หำเห็นหยังหำ
โอ้มันเห็นสามเจ็ดบ่เบิ่งนี่
หกสิบสี่ไร่ครับ
สามหกสามเจ็ดนี่นะเบิ่งนี่นี่
เบิด
เห็นละ
เบื้องต้นกรุงต้นนั่น
คนมาลักเอาส่วนหนึ่งหั่นโอ้ยมันสัตว์
อ๋อครับพี่น้อง
สามหกสามเจ็ดเตี่ย
ตะกี้ทางใต้นี่เหลียวไปเห็นเบิดสุแนว
ออกไปทางใดคันลักนะ อีหลีบ่
ออกไปทั้งผีไปทั้งผีได้เบิด
พี่น้องเห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม
ครับปีหนึ่งผมไปอบรมอยู่ปทุมโทรไปว่าคนลักใหม่ว่าซั่น
ต้องถ่ายภาพนิ่งกัน
ไปทางใดล่ะลักไปทางใดล่ะว่าซั่นลักไปนำได้อยู่ว่าซั่น
อดิกอดิก
เลยได้
มานำกัน
เดี๋ยวเขาก็มาลอยเอาเม็ดๆผมบ่ฮู้
พวกไม่ให้ประโยชน์ได้ปั๊มขึ้นหมดเลย
โอ้คันคันเอาไม้เอาไม้แห้ง
อันนี้กกยังปูเนี่ย กก
กกบก
ก็สิว่าเป็นหยังดอกเนาะ
บกกบก บกปลา
กกบกเลย
คือสิว่าคือเก่าไม้แห้งไม้หยังไปเฮ็ดฟืนคือ
กไง
บ่แพงดอกกันมีผู้เอาก็ให้อยู่
เอาค่ะท่านผู้ชมเบิ่งคักๆก็น่าว่ามันตัวใดปู่
ก็บ่ค่อยขยันผู้เอาก็ได้
อันเฮาเข้ามานี่เฮาเรียกว่าหยังก็ปู่นี่ บ่แม่นอันที่ว่ามาขอนี่นำแม่ปู่
ไม่รู้อ่อนบอก
โอ้แม่ลูกอ่อน
อ๋อ
แม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อน
ปู่พามาขอเลขนำโพนแม่ลูกอ่อนบ่ปู่ว่าจั่งซี้บ่
อ่าแม่ลูกอ่อนโคตรแม่ลูกอ่อน
โพนแม่ลูกอ่อน อืม
ปู คือนี่ก็กอแกกแกครับปู
ว่าได้ล่ะ
บ่มี
ก็มีแต่นั้น
อ่อนแม่นอ่อนนำโชค
ก็ลอง
โพนแม่ลูกอ่อนนำโชคติพ่อ
ตอนนั้น เมื่อเรียกออกแล้วกัน แล้วเอา ลูก มานอนไว้นี้
ค่ะ
ให้แวดแวดอยู่หั่นมา
ฝัน
ฝัน
เป็นคือฝันคือบ่ฝันนี่ดิ
ตอนนั้นปูอยู่ไสนี่
หึ
ปูก็อยู่นี่
ก็อยู่นี่ล่ะ
ปู่อยู่กดนี่ล่ะ
อ่าบัดนี้นั่งอยู่นี่ ผู้หญิง
ค่ะ
ลูกก็ให้อยู่นี่ปู่ก็เลยย่างมาแต่พุ่น ย่างมาทางหลังย่างมากัน อ้าวคือนั่นให้ลูกให้คักแดดนั่น คือบ่อุ้มออกมาแน่
ค่ะ
ปู่ก็พอดีกันมันนอนอยู่อันผ้าห่มพื้นนี่เนาะ นี่ผ้าห่มพื้นนี่ล่ะ
จ้า
เพราะว่าปู่ปูไว้นี่เด้ บัดนี้ก็เลยปู่ก็เลยเอามือส่วนก็สิเลยย่างเอาเอาอัน ลูกไปไปกินนม เรียกก็บอกว่าถือก็บ่ได้หาอันนมซื้ออัน
เพิ่นอาจสิ อาจสิตายแบบเสียแบบท้องกลมนะปูเนาะ
อ่าอาจสิแม่นมัน
อาจสิเป็นไปได้ เก่าแก่
โดนแล้วเนาะปู่เนาะ
โดนอาจตั้งแต่
บ่เพิ่นว่าดันอยู่นี่มันภาษามันมัน มันหลายบ้าน
ค่ะ
นั่นถามอีพ่อเพิ่นกันมันหลายบ้านนะ
มัน
ก็เจ้า
มันสิเป็นตั้งแต่ เก่า
ครับ
อ่ามัน
สังเกตเบิ่ง
มันเป็นหลายบ้านเขาเจ้ามาฟังหลายบ้าน
ถามประวัติไปตัดออกเอา
แต่ว่าปู่เห็นหยังก็ค่ะปู่บัดนี้
ฮะ
อันอยู่อยู่นี่ค่ะ
วันเห็นสาม ตัวหนึงอันบ่เจ็ดกับเก้าละตัวหนึง อยู่ประมาณนี้ล่ะ
แม่นอยู่ปู
เออ
แต่ว่าน้ำเชี่ยเห็นหาดิปู่
มันเชื่อเห็นเป็นหา นี่จะวนแต่สามหาอยู่หั่น
กัดเอากัด
อืมอืมยังยากอยู่
กัดเบิ่งกันแล้วแต่
อืม
พี่น้องเห็นหยังค่ะ
เพราะว่า
ครับครับครับ
ต้องให้ซ้ำนั่นดิ ต้องให้มาซ้ำนั่น
ปู่เห็นสาม
อ่า สาม
สามหยังปู่
ว่ามันสามคันว่าสามเจ็ดกับสามเก้าอยู่ประมาณนี้ล่ะ
บ่สามเจ็ดปู่บ่เห็น ปู่เห็นสามเจ็ดบ่สามเจ็ดกับสามเก้าค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยเห็นหา เจ้าเห็นหยัง
สามเจ็ด
เห็นน้ำปูสามเจ็ด
นั่นเป็นเลขเจ็ด
โอ้ย
เลขสามนี่เห็นสัตว์เลย
ค่ะ
เออเลขสามนี่สัตว์
ยุดยุดต้นพ่อก็ก็เห็นเป็นสามสองเจ็ด
เออสามคือกัน
สามเหมือนกันสามเจ็ดสามเก้าอย่างนั้น แม่นวนอยู่หันล่ะ
อืม
อันนั้นพากัน อยู่ที่กันนั่นเบิ่งเอา
ค่ะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งเอา
แต่ว่างวดนี้ ปีใหม่แล้วนี่ เริ่มเข้าแล้ว
เริ่มเข้าอีหลีเนาะปู่เนาะ
ว่าได้บ่ฮอดมือบ่เห็นนำมือจักเทื่อดอกไปเลยไป
<laughs>
โอ้ บ่งวดเมื่อกี้นี่นะโอ้ยเสียดาย
เห็นสามเสดียด
ปู่ปู่อยู่วัดป่านี่เพิ่นชอบอัน อันเลี้ยงไว้จั่งซี้ดิปู่นี่ยามไปย่างนำก้นกันจั่งซี้เนาะเฒ่าเนาะนี่
เออ
โอ้วงเคลียร์ใหม่นะ ธรรมศาสตร์
กูไปถามมึงเย้า
เที่ยข้างคุย
หัวปู
แบบนี้ละ
แพงปู่
หมื่นสามพันนะว้า
<laughs> แม่น
ตัวทอดแขนนี่ โอ้ยขันหมื่นสามนี่ก็ไปซื้อข้วยเท่านั้นละสนะ
<laughs> ปู่อยากไปซื้อหมา ฮู้พร้อมปู่
นะ
รับคลิปนี้ก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ
บ่ส่วนหมู่เฮ็ดศาลาวัดตก
หมองอยู่ปู่ปู่เพิ่นก็นั่งเอาอีหลีเดิค่ะ
โอ้ยบ่คือดอกบ่ซุ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไป
เป็นตา
อบตนำ
อันมาเอายามกลางคืนอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ทางพากันอยู่นี่แล้ว
เป็นตาหน่าอยู่พร้อมวัดป่า
เดี๋ยวก็ได้มาสามแสนกว่า
อัน ศาลาปู่ก็ยังบ่ทันได้แล้วค่ะท่านผู้ชม โอ้ยน้ำใจพี่น้อง เอฟ ซี จะแม่นดีคัก แม่ออกเพิ่นก็เว้าถึงอยู่น้ำเชียบ่ได้อัดไว้เด้อค่ะ เพิ่นก็เว้าถึงว่า อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ดีคัก ศาลาเกือบแล้วค่ะ เลขปู่ก็มาหลุดก่อนค่ะ อ่าเหลือคือปู่ว่าหั่นล่ะค่ะอยู่ในคลิป ยังเป็นส่องกลล่มอยู่ค่ะ เอา งวดนี้อาจจะถูกอีกเด้อค่ะท่านผู้ชมที่ปู่ว่าแม่ลูกอ่อนนั่นล่ะน้ำเชี่ยก็เข้าไปเบิ่งนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งซอยกันเด้อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อค่ะเอาเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชี่ยงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าให้ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ